swd chanel
สวัสดีครับอยู่ผมใน swd chanel นะครับตอนนี้ผมได้สัญญาไว้ในเทปก่อนว่าจะไปเอารถถังคันใหม่มาให้ได้ ซึ่งผมก็ได้มาแล้ว รถถัง Panzer 4 รุ่น H คันใหม่เป็นไงทำ camo สีขาวมาเลย สวยสดงดงามทีเดียว ก็ผมจะได้คันเนี้ยมาแม่งโคตรเหนื่อยลำบากมากต้องเล่น Tiger เอ้ยต้องเล่น Panzer 4 รุ่น D อ่ะแทบตายจนตอนนี้ผมก็ได้มาแล้ว ซึ่งคลิปนี้ก็ผ่านมาอาทิตย์นึงแล้วมั้งกว่าจะได้อัดต่อ ผมก็เล่นจนค่าวิจัยมันเพิ่มไปประมาณเกือบ 15,000 ละ อีกนิดเดียวผมก็จะได้รถถังรุ่นใหม่เป็น VK 30.01P เป็นรถถังกลาง รับรองโหดแน่นอน ซึ่งไอ้คันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าปืนมันแรงโคตรๆและโหดแน่นอน ผมไปฝึกซ้อมซุ่มฝึกให้ฝีมือแบบขัดเกลาแบบโหดๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลย ไปดูกันเลย เอาละดิ เอาแล้วไง เริ่มแมตช์แรกมาผมว่าเริ่มไม่เป็นมงคลเลยครับ รถถังมีระดับ 5 6 7 นะครับ ผมเป็นรถถังระดับ 5 ซึ่งเลือดน้อย พูดง่ายๆ เลือดน้อย ปืนเบา รถถังนั้นระดับ 7 แม่งก็เลือด 700 800 1,000เงี้ยโหงานเข้าแล้ว ดูดิ ต้องพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวเอาชีวิตรอดให้ได้ครับ แต่ว่ารถถังผมมันโหดไง ปืนแรงเกาะหนา มั้ง แต่โหดตรงที่นี่ครับ มีคาโมลายพรางด้วยในทะเลทรายเป็นไงโคตรเท่โอเคเริ่มขับรถไปจอดอยู่บนเนินก่อน ตอนนี้เราเข้าหมู่บ้านราชประสงค์มาแล้วนะครับ ใช่เอาวะเนี่ย โอเคเลี้ยวผ่านเลี้ยวผ่านปึ๊บ เอ้าเกะกะเกะกะมาเขียนอะไรอะกาฮิกยูโรคาสตาร์ดเค้กปะเนี่ย โอเคจอดรถตรงนี้ โอเค ซุ่มยิงครับ lock on ครับ จะส่องแล้วนะ อยู่ไหนกันเอ่ย การที่เราเล่นรถถังเราต้องพยายามจอดรถให้นิ่งๆไว้ครับ เพื่อพูดผิด เพราะว่าเอามาแล้ว ถ้าเกิดเราเคลื่อนไหวเนี่ยศัตรูจะเห็นเราได้ อย่างเนี้ยอย่างโง่ๆครับ มาแล้วเหยื่อหนึ่งคันมาแล้ว เอาปุ้ง ไม่โดน เป็นการยิง test นะครับ ลูกปืน เป็นการ test กระแสทิศทางลมหนึ่งคันครับ รถถัง ถังอะไรวะ ถังแตก รถถังหนักหนึ่งคัน รถถัง อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อย่าเพิ่งยิงนะ อย่าเพิ่งยิง เราไม่ควรเปิดเผยตำแหน่งของเราให้ศัตรูรู้โดยตรงนะ เพราะว่าเราอาจจะโดนสวนกลับมาได้ นั่น เอาพังแล้ว โอเค เห็นแล้ว ยิง ปุ้ง เอ้า ไม่เข้า ฉลับออก <laughs> เพื่อนยิงตาย โอเค ไม่เป็นไร เรามีอีกคันนึงรออยู่ครับ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า เหมือนจะยิงไม่เข้า แล้วถังเขามันหนา ผมเป็นกระสุนครับ เป็นกระสุนหัวระเบิด เราจะทำการบอกเพื่อนว่าเรากำลังบรรจุกระสุนอยู่ ในคลิปที่แล้วผมก็ต้องขอโทษนะครับที่ว่าเสียงไมค์เบาหน่อยผมลืมไปปรับไมค์ให้เบาเลยโดนเสียงเพลงกบ โอเค lock on รถถังก่อนหนัก ยิง ปาบเข้าให้
ペイント入って難度高いです。頑張ってついてきてください。
เลือดลดนิดๆบรรจุอีก8วิ2 1พยายามเล็งไว้ที่ ห้องเครื่องห้องด้านหน้าคนขับยิงปัง
目指せ
เป็นไง
モテ度。
ไม่ตายอีก เกาะจะหนาไปไหนวะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วขอเหอะ เฮ้เชอร์แมนเชอร์แมนเชอร์แมน เชอร์แมนอย่าเพิ่งเชอร์แมนเชอร์แมนอย่าเพิ่งเชอร์แมนขอเหอะ โอ้ย วิวไม่ดีเชอร์แมนอย่าเพิ่งตายนะเชอร์แมนมันไงไปซะละ
見えたのとなんか話が違う。
อุ้ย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 โดนยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงเครื่องพังซ่อมเครื่อง
戦車のやってると思ってる間。ここから対抗します。
ซ่อมเครื่องซ่อมเครื่อง
でも退路は塞がれちゃってます。
โดนยิงอีกแล้วโดนยิงอีกแล้วโดนยิงอีกแล้วถอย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  ถอยครับถอยครับถอยครับ อย่ามาแหย่งกับพี่นะน้องไปไหนแล้ววะ พี่นะมันโหดพี่ยิงอุ้ง
おお、それはちょっと。
นั่นไงสายพานขาด โหดปะล่ะ ทำไมจะมองหรือจะเอาหรือจะเอาเล็งไหมครับเล็งไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งยิงนั่นยิงเลย เอ้า ไม่ตาย เฮ้ยอุตส่าห์จะ last shot เพื่อนยิงไม่เข้า เลือดลด 1% โอเคตอนนี้ทีมเราเป็นต่อเขาอยู่นะครับเพราะว่าเรามีอุ้ยโดนยิงโดนยิง
止まっちゃったじゃん。どうしてでしょう。
ใครแม่งขยันยิงนักหนาวะ
絶対ネットにアップされて全国的な晒し者になってしまいます。
<coughs> อะไรวะ
ではパンツァー4、パンツがアホ。
กินน้ำแป๊บ อร่อย โยนขวดทิ้งไป ไป โอ้เป็นรถไลคาโมอีกแล้วรถในทะเลทรายนะจังหวะนี้ รถถังแพนเซอร์โฟขับออกไปแล้วเฮ้ยมีรถเหมือนเราเลยว่ะแต่มันยากจนเว้ยแม่ง มันไม่ได้ทำ camo ไงเรารวยเราทำ camo ก็วอนคนดูหน่อยนะครับถ้าเกิดใครเข้าใจเรื่องกระสุนปืนเกมนี้นะครับบอกผมหน่อยว่าไอกระสุน AP กระสุนเจาะเกราะเนี่ยกับกระสุน HE กระสุนหัวระเบิดเนี่ยมันต่างกันไง จอดครับจอดครับ เห็นแล้วหนึ่งคัน lock on ครับจะส่องนะครับ หายไปแล้ววะ ช่วยบอกมาหน่อยว่ากระสุน AP กับ HE อ่ะมันต่างกันไง แล้วมันควรใช้ในสถานการณ์ยังไงครับผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ผมงงๆนิดๆเพราะว่าบางทีกระสุนหัวระเบิดเนี่ยมันก็ยิงไม่เข้าเลย กระสุนเจาะเกราะบางทีก็ยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้างผมเลยงงว่าอันไหนดีกว่ากันหรือมันใช้ยังไงกันแน่ ไปขับไปก่อนครับตอนนี้ รถถังศัตรูถูกโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ไม่สามารถโต้ตอบรถถังไฟเราได้เลย การยึดธงฝั่งขวาถือเป็นชัยชนะในการรบครั้งนี้นะครับ สองฝ่ายอะไรอะครูต้อยครูต้อยครูต้อยเกี่ยวแล้วครับมีคนพิมพ์ว่าครูต้อยครับ โอเคผ่านไป นี่เนี่ยจอดคู่กันด้วยดูรัศมี น้องเจ้ากับพี่อะน้อง รถถังอาตูน่าซ่อนอยู่บริเวณเขาด้านบนตรงนั้นนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ไหนไม่เห็นสักคันเลย ศัตรูส่วนใหญ่ไปกองที่ด้านบนแมปตรงบริเวณธงหมดแล้วนะครับ ไม่เห็นมีใครเลยหรือเราควรจะลงไปได้แล้ว ลงไปดีไหมเอ่ย เปิดมายังวะอ๋อเปิดแล้ว เฮ้ย เห็นรถถังข้าศึก1คันจอดที่บริเวณหลังเขาครับ ในแมปเห็นนะแต่ว่าด้านภาพ การมองเห็นไม่เห็นน่ะ มันอยู่หลังเขาอะทำไงดี ไปลุยเลยดีกว่า เราเป็น Panzer 4นะครับเราต้องลงไปลุยครับ โอ้ มาเอ้ยเกือบคว่ำ <laughs> ตกใจนึกรถคว่ำ เกมนี้รถคว่ำได้ปะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันรถคว่ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลอง อุ้ยใจหายเลยอ่ะนึกว่ารถคว่ำแล้วอ่ะ โอเคครับ ถ้าเราขึ้นเนินเนี่ยไปเจอรถถังข้าศึกอยู่ประมาณ3คัน ที่เพื่อนเรากำลังล้อมยิงอยู่เราจะไปทำการชุบมือเปิบยิงแม่งจากข้างหลัง ปะ ตอนนี้เราเป็นต่อฝ่ายตรงข้ามอยู่นะเพราะว่าอ้าวติดหิน เลย เราเป็นต่อฝ่ายตรงข้ามอยู่ว่ารถเราฝ่ายเราอ่ะเสียไปแค่คันเดียวแต่ฝ่ายเขาอ่ะเสียไปถึง6คัน แบบครึ่งต่อครึ่งประมาณนั้น ต้องไปจัดการครับโอ้โหเสียไป1คันครับทีมเรา เป็น6-2แล้วจะทูเอ้ยลิ้นพันกันอีกทุย เราสามารถดูสกอร์ได้จากด้านบนนะครับฝ่ายซ้ายสีเขียวคือฝั่งผมสีแดงคือฝั่งศัตรูเป็น7-3ละ เฮ้ยมันขึ้นเนินช้างเลยอ่ะ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โหอย่างนี้มันต้องยิงไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันต้องเอาอ่ะ นั่งขับลงมาหยามเกียรติกันมาก
すみません。
ไม่โดนว่ะงานเข้าแล้วว่ะ
ううん、少し休んでて。
<laughs> reload กระสุนในอีก3วินานมากนานมาก ไม่โดนอีกเลย <laughs> อย่าให้พี่พร้อมนะน้องอย่าให้พี่พร้อมนะน้อง ขอพี่เถอะอย่าเพิ่งยิงพี่เลยขอร้องอย่าเพิ่งยิง ไม่โดนอีกแล้วโอ้ย พลาดเหมือนกันว่ะน้องชาย
レゼさん、丘の上へ、
นี่ไม่โดนกู
上から狙います。
นี่ <laughs> เฮ้ยวัดปืนวัดปืนเลยวัดปืนเหรอวัดปืนโอ้ย หมด ทำไมยิงไม่โดนอ่ะโง่วะเนี่ย โหแม่งโคตรใจเด็ดอ่ะ เลือดเหลือนิดเดียวเองอ่ะ ทำไมเมื่อกี้เรายิงไม่โดนวะเรามันอ่อนจริงเลย แม่หลบได้หลบได้ รุ่นเดียวกับเราด้วย วัดปืนแล้ววันนี้วัดปืนแล้วครับ ใครเซียนคือรอดนะครับใครอ่อนคือตายวันนี้ผมพูดเลย อ่อนๆก็ตายไป มีคนตัดหน้าเราอีกแล้วว่ะโอ้โหเซ็งเลยอะ อะไรวะ ฝ่ายนู้นเหลือแค่คันเดียว ผมยิงไม่ได้คันเลย ตะกี้ไม่เข้าใจเลยทำไมเรายิงเขาไม่โดนอ่ะ เป็นการเล่นแบบฉลับไงผมก็เล่นมากไปหน่อยทีนี้ขอโทษด้วยกันนะครับ อุ้ยจอดจอดเลยจอดเลยน้องชาย
でも
แง่
勝利は勝利です。
หนึ่งคัน แบบนี้ผมเก็บหนึ่งคันครับ โหดปะล่ะ
戦車を動かす時が。
ยาฮูเฮ้ย คันนี้มันเท่ว่ะ มันทำลายแถบมาโคตรเท่อะ จริงผมซื้อลายคาโมรถถัง Panzer IV รุ่นเนี่ยมา2อันนะเป็นลายหิมะกับลายทะเลทรายเพราะว่าไม่อยากทำมันลายแบบทุ่งหญ้าในป่าเพราะว่าผมชอบรถถัง Panzer IV สีเทามากเลยสีเทาเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบมากก็เลยไม่อยากเปลี่ยนไง โอเคเป็นการรบชิงธงอีกแล้วด้านขวามือ ผมจะขับรถไปที่ด้านหลัง แบบนี้อาจจะคุ้นๆเพราะว่าแบบเทปที่แล้ว มาทางนี้เป๊ะ โดนยิงตาย ดอกเดียวแต่คราวนี้ครับ มันกลับกันผมอาจจะยิงมันตายแบบ 4-5 คันเลยคอยดู เนี่ย ให้ มีคนบอกว่าให้เดี๋ยวให้มั่ง ให้ พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดให้ อย่าพิมพ์มากนะเดี๋ยวพิมพ์ต่อไม่ถูก โอเคครับเราเจอรถถังฝั่งตรงข้าม2คันจอดอยู่เดี๋ยว คราวก่อนจำได้เลยตรงนี้เลย ที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น มาแล้ว1คันครับต่อข้างหน้านี้ครับ เลือดเหลือน้อยแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนในเพื่อนๆใจเย็นก่อนครับผมขอยิง ผมเล่นมาเต็มที่ก็เคยจัดการได้แค่5คันเนี่ยไม่เคยเกินกว่านี้เลย แบบนี้จะลองดูว่าทำได้หรือเปล่า เออติด ดูแบบนี้แล้วแหมอุ้ยแพนเอ้ย M4 คันนี้สวยมากเลยเชอร์แมนอะทำลายพรางตัวนี้สวยอะ สวยสวยสวย โอเคโอเคเพื่อนไม่ยอมเปิดทางให้ผมขึ้นไปเลยอะ จะได้ยิงไหมเนี่ย เฮ้ยหลบไปน้องน้องชายหลบไปพี่ยิงเองพี่ยิงเองนั่นอะไรอ๋อซากเว้ย ปล่อยเพื่อนมันตายกันไปก่อนแล้วเราค่อยขึ้นไปทีหลังครับ โอเค lock on ครับเห็นแล้วครับ ยิงแล้วครับ
花さん、機銃でうまく右の道に誘い込めますか？やってみます。
นี่ โดนเอาวะ น่าจะโดนครับแต่ว่าน่าจะฉลับ อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดตกใจ เส้นทางนี้ไม่น่าปลอดภัยผมจะเปลี่ยนใช้เส้นทางด้านล่างแทนครับ ปือ แป๊บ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  ว้าวล่ะ ปู ผ่านหัวโค้งนี้ไปให้ได้ครับ โอ้ นี่ลงมาแล้วโคตรเร็ว เอียดเบรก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  เฮ้ยหนึ่งคันว่ะเอาพังไปก่อนอีก หนึ่งคันครับเลือดเหลือ107ไม่กล้าออกไปอ่ะกลัวกลัว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย นั่นไงยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอเค ไหนวะ ยิงครับ
こちらの徹甲弾だと正面装甲は抜けません。
ปัง ฉลับ เปลี่ยนกระสุนหัวระเบิดครับถึงฉลับอย่างนั้นลด damage ได้เอ้ยทำ damage ได้แล้วก็ลดความเสียหายฝ่ายตรงข้ามได้เหมือนกัน เหมือนข้าศึกกำลังจ้องมาเล่นงานผมอยู่เนี่ย lock on จะส่องกันนะครับเอา พังไปก่อนวะ เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราตายไปแล้ว เพื่อนเราตายสมหน้าเอา เฮ้ยจะสัตว์จะมาแย่งยิงเหรอโอ้โหอะไรวะ รถถัง ถือว่าสูสีกันอยู่นะตอนนี้ อุ้ยอุ้ยระเบิดผ่านหลัง สูสีสูสีกันเลยทีเดียว ปึ๊บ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  ก็เต็มไปด้วยซากรถถัง T1 นะครับ แล้วก็แพนเซอร์ ผมว่าศัตรูต้องมาด้านบนแน่ๆเลย ขับไปดูกันดีกว่า สูสีตูตีกันเลยทีเดียว 10 ต่อ 9 3 4 5 6 6 ต่อ 5 คัน เฮ้ย แย่แล้วว่ะ โดนย้อนเกรดว่ะ มันมาด้านล่างเว้ย กดผิดกดผิด ไหนบอกจะเก็บให้ได้5คัน เพื่อนเราเก็บไป5เราเก็บไป0ต้องเล่นแบบหน่วยพีชีพ หลบไปน้องชาย เดี๋ยวพี่ไปโชว์โหด ลงมาแล้วลงมาแล้ว เฮ้ยโอ้ยมุมแหลมมุมแหลม มุมมันสวยมากครับ ล็อกออนครับ ยิงเข้าไปที่ห้องขับเลยครับ ยิงครับไม่เข้าเลยครับ ฉลับเห็นเลยครับ ไม่ยอมครับ ยังไม่ยอมเล็งไหมครับ เล็งครับ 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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ปัง โอ้โห ยังไม่พังอีกครับ <laughs> อุ้ยโดนยิง อุ้ยบังอาจมากไอ้น้อง บังอาจมาก มายิงพี่เหรอ เอา โดนเก็บไปแล้ว อ้อมไปยิงแม่งข้างหลังดีกว่า อาจเป็นเพราะเป็นกระสุนหัวระเบิดเลยยิงไม่เข้าเป็นไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะอ้อมไปยิงมันเว้ย เดี๋ยวไปดูกันไปดูกัน กี้ยิงไปตั้งหลายนัดแทบไม่เข้าเลย เดี๋ยวคงก็แรมลงมาแล้วเลือดเหลือ 9% ด้วย เสร็จเฮ้ย10 ล้อโอ้ยชนหมด ไม่รู้ชนหมดแล้วยังไงยังไงยังไงอะเอา <laughs> ยิงไม่โดน เฮ้ยยิงไม่โดนก็ขับชนแม่งเลยลดเลือดลดเลือดนี่ <laughs> ขับชนพัง
すごい。西住人のおかげです。
โคตรโหด เทคนิคขั้นเทพ ยิงไม่พังขับชน มันโหดจริงๆครับคนนี้ เฮ้ยโอ้โหขับชนอีกรอบติดใจว่ะเดี๋ยว อย่าไปกลัวน้องชายอย่าไปกลัวอย่ายิงนะเว้ยเพื่อนเราขอร้องอย่ายิงไง โอ้ ใส่ขับแม่งชนตกน้ำขับชนเพื่อนแม่งเลยเนี่ย โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แบบนี้มันเฟลไปนิดนึง โอเคครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้ผมก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันทิ้งไว้ประมาณนี้ ก็ได้มาแล้ว 18,228 วิจัยนะครับอีกไม่นานผมก็จะได้รถถัง คันใหม่แล้ว VK 30.01P อีกไม่นานคลิปหน้าได้ดูแน่ รถถังรุ่นใหม่โหดแน่นอน วันนี้ก็โหด ตอนอัดไม่โหดไงแต่ตอนเล่นจริงอะโหด ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคแล้วใครที่ชอบก็ไปหาเกมนี้มาเล่นได้ครับเกม World of Tanks เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ